ระวังนะ
สนุกแล้ววิชาสนุกแล้ว
แล้วบอกปกติไม่เล่นบอล
ก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ปกติไม่ได้เล่นบอลจริงเหมือนเล่นเป็นเหรอ เจอคนเล่นจริงๆเข้าไปไม่เหมือนกันนะ
เหนื่อยแล้ว
กูยอมแพ้
แกล้งวิชา
พี่บอลพี่ชาเล่นบอลเป็นไหมคะ
ชาเล่นเก่ง
เจอคนเล่นเล่นคนเดียวเล่นได้ค่ะ เจอคนเล่นบอลเป็นแล้วเล่นเก่งด้วยใช่ไหมเนี่ย
เก่งครับส่งได้ครับ
ตายไงตายกับตาย
น้ำมายัง
ในเรื่องเราก็เล่นไม่เก่งอยู่แล้ว เราเป็นเจ้าของแต่ไม่ใช่เก่ง
แมนกินยัง
แมนยังไม่เราเป็นเจ้าของเรารวย
เออ
เราไม่ได้ลงมาเล่นบ่อยๆ
เราไม่ได้ลงมาเล่นหรอก
นี่นักฟุตบอลของเรา โอ้ย แย่งไม่ทัน
หันมาทางนี้หน่อยสิ วันนี้เล่นบอลทั้งวันฮะ เล่นทั้งวัน
ครับเล่นทั้งวันวันนี้
แต่วันนี้จะเล่นกับคุณเคสไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่ครับ เดี๋ยวกำลังจะขิงคุณเคสครับ
อะไรอย่างเงี้ยเคยทำละครแค่
นี่เลยแล้วเดี๋ยวเดินเข้าเฟรม
นี่เราทำฟุตบอลเนี่ย ของเดย์อะ
ประมาณ
ขาดำเลยนะ
ผมประมาณนี้นะ แดงหมดแล้ว
เดี๋ยวลองซ้อมนะพี่แมนถอยหลังก่อนพี่แมน
พี่แมนจะถอยหลังก่อน
เอาพี่แมนออกแค่นี้พี่แมนเดินหน้า
โทษที
action เดินเข้า
ได้
อ๋อไปได้ไปแล้วใช่ไหมได้ไปก่อนได้ไปก่อน
ได้
โอเค
ได้
เอ้ยพี่เคพี่
เหนื่อยแล้วนะ
จังหวะเนี่ยพี่ก็พี่อย่าเลยครับ รู้ไหม
นี่ใช่ไหม อย่าเร็วนะพี่
ประมาณนั้นครับ มาเดี๋ยวถ่ายจริง
ยกมือนี่ถ้าเกิดพี่แย่งได้รู้ว่าอะไรนะ
ให้ทุกอย่าง
ผมให้ทุกอย่าง
ถ้าพี่แย่งได้พี่อยากได้อะไรผมให้หมดเลย
แต่กลับกันถ้าเกิดพี่แย่งไม่ได้เนี่ยผมขออะไรพี่ต้องให้ผมเหมือนกัน
เนี่ยบอกเหรอได้
เอ้ยยังไม่เอาเลยพี่
อย่างเงี้ยโอเค
เนี่ยคือมันแกล้งมันกวนตีนไง
แต่เมื่อกี้ก็ได้อยู่นะเอาเฉพาะบิดนี้อันนึงแล้วกัน
แต่อันนี้เมื่อกี้เพิ่นเขาไม่ได้เอาเท้าคือมันแกล้งไงมันแบบ
ได้งั้นเรามาอยู่ตรงนี้
เพราะมันไม่มีวันแย่งไอ้นี่ได้อยู่แล้วไง
บีดนี้อ่ะซ้อมกัน
เอาช็อตเดิม
ก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนะ
ขออะไรพี่ต้องให้ผม เดี๋ยวพี่ยังไม่เอาเลย
ก็มาเอาดิ
กดไป channel 7เลย ทันไหมเอาของพี่นะ
โอ๊ย นี่เล่นแย่งนะฟุตบอลเราจะแย่งได้เหรอเนี่ย
เตรียมครับเตรียมพร้อมถ่ายครับ
ตกลงไหมครับ
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยังไม่เริ่มเลยยังไม่เอาเลย
เอาดิ
โอเคครับ มาเข้ามาร์กเลยครับ
แล้วแบบมันก็กวนกวนนิดนึง
เท้าใหญ่ๆใหญ่ๆเลย อยู่หน้ากล้อง
ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ครับพี่อยู่ที่เลยครับไม่ต้องขยับ
นี่เธอก็อย่าเร็วนะสิ แค่นี้
เอาสิ่งการขึ้น
มันจะว่ายากก่อนแบบพูดไปเลย
ไม่ถ้าเขาลุกหนูจะลุกด้วย แต่ว่าหมายถึงว่า
นอนพักไปดีกว่า
เป็น feel นี้ไปนอนราบ
มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ยืนอยู่นิ่งๆระดับเนี้ยนะครับ
พี่ดูมีคำว่าโมโหด้วยเปล่าวะ โอ้ย นักฟุตบอลเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เหนื่อย
คอนฝั่ง
ไม่เหลือครับ
โอเคครับค่ะ
มาเลดครับ
ผ่านแล้วก็เดี๋ยวรับหน้าพี่ชาติแล้วก็คอสไปอองเดย์
เก็บไว้คนเดียว มีอะไรไหนก็พูดให้ผมฟังครับ
เดี๋ยวผมช่วยพี่ได้นะ
ช่วยพี่ได้นะ
โอเค
พี่ชาพูดว่า
เรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องบางเรื่อง
พี่เฉาเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
จากหน้าผากไง
มันไม่มีใครช่วยพี่ได้หรอก